จะไปแจกผักบุ้งก่อนนะคะ กะสวัสดีจ้าสวัสดีสวัสดีพี่น้อง มาละ10 บาท วันนี้เป็นวันอาทิตย์ว่าเนี่ย เขาแม่น้องทามเก็บ จะไปขายตลาดพี่น้องแต่เอื้อยเพิ่นเหมาขอบคุณคุณพี่แนนนะจ้า ซอยกันซื้อซอยกันขายจ้า พี่แนนเพิ่นเหมา เมื่อเช้านี่ก็เลยบ่ได้ไปขาย ก็เลยบ่ได้ไปขายตลาดวันอาทิตย์ เพิ่นเหมาแจก คนดีเขาเจ้า บ่มีนั่นแหละพี่น้อง หม่องที่นางเคยไปแจกล่ะ ใส่อะไรไปดีล่ะ20 ปลายมัด20 กว่ามัด มัดละ10 บาท แต่พี่เพิ่นเหมา1,000เอานอนลงบอกว่า ใจเด็กน้อยพาไปพี่น้อง ไปแจกแถวห้างแถวหน้าพุ่นละ มันละมัดสองมัดเนาะ มัดบักใหญ่มัดละ10 บาท กำละ10 บาท ผัดก็แซ่บพี่น้องยำก็แซ่บจ้ะ เต็มแล้วก็ตราหนึ่งนะคะ ไอ้ใส่ถุงจ้ะ เลี้ยงงัวด้วย แต่ก็จะแบ่งเวลาไปหั่นไปนี่ เดี๋ยวจะไปกับกูแฝดซีมอน เอาบ่ผักบุ้ง น้องมาแจกผักบุ้ง เอา โอ้ย อ้ายเพิ่นสิเอาเด้พี่น้องเอ้ย <laughs> ไปแจกผักบุ้ง พาซิมอนไป ให้ซิมอนพาไปขับรถให้เนาะ เพราะมันต้องผ่านป่าผ่านดงไปตามเถียงนาเขานะพี่น้อง ตามที่นางเคยแจก คู่แฝดบ่ได้ไปเก็บกะสิแบ่งไว้ให้ ไว้ให้ลวกกินหรือว่าผัดกินก็ได้นะคะ แซ่บๆ แน่นอน มีไผอยู่บ่จ้า ผักบุ้งจ้า ผักบุ้ง เว้นคนก็ถิ่มพาดไว้นี่แหละ หามาไปแช่น้ำมันสิเหี่ยว ผักบุ้งมัดละ 100 บาท 100 บาท กินแล้วสวย กินแล้วรวย เอา มีไผอยู่เฮือนนี่ เป็นไงบ่ เอาผักบุ้ง
คนอยากตาย
ฮะ คือว่าแนวนั้น นอนอยู่ก็สิว่าอยากตาย โอ้ย เฮ้ย พ่อใหญ่เพิ่นอยู่พี่น้อง
เป็นวิ่ง
เป็นวิ่งบ่ เอาผักบุ้งไปลวกกิน
เออ จ้า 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 โอ้ ผักบุ้งนี่คือ
งาม งาม ผักบุ้งแก้ว ชอบปลูกในนาในสวนแหละ
เออ
ชอบปลูก เอื้อยเพิ่นเหมาแล้วมาให้มาแจกเด้
เออ
เอื้อยเพิ่นเหมา เอฟซีเหมาแล้วเพิ่นมาให้แจก มาแจกอันคนแถวบ้านเนาะ ตอนแรกก็ว่าสิไปพู้น ไปเลาะตามเถียงนา ก็เลยแบบว่า เขาเจ้าอยู่เถียงไร่เถียงนา เขาเจ้าบ่อึดผักกินดอกพี่น้อง ก็เลยเปลี่ยนใจ ก็เลยสิไปหาแจกอยู่ในหมู่บ้าน
งามอีหลีเนาะ
งามคือคนแจกบ่จ้า
เออ งามคือคนแจก
เงียบ
จำดีมือดีมือ
กำละ 10 บาท ซื้อบ่
เออ บ่ซื้อ
โอ้ย ฮู้ได้ว่าสิเขามาแจกนี่ จักว่าบ่ซื้อ หามาบ่ผักบุ้ง
มาเร็ว
เอาบ่ผักบุ้ง
สบายดีป้าลุง
โอ้ย แม่นบ่ได้โตเด้อ เอาไว้ยายจู ไว้ยายสู้พัด
เอ้ย ขอบใจหลาย สบายดีป้าลุงลูก
ได้บัตรก็หันหลังใส่ ครึ่งกระตาเลยพี่น้องเอ้ยหมดครึ่งกระตาเลยนะคะ เอ้ยเอามาผักบุ้ง
ก็เอาเลยเนาะของพี่เลย
ไว้ ยังไม่ได้ว่าของพี่ทำ เออยังไม่ได้ว่าของพี่ทำ
ไปลง คุยกันว่า FC เมาให้เนาะ
กินแล้วสวยกินแล้วรวย โอ้ยบ้านนี้ได้ชิบเห็นคนไปซื้อ โอ้
ได้แล้วนี่ว่าเฮ้ยได้แล้วกี่ทีบ่เฮ้ยเอาไม่กวาดค่ะ ขอบใจเด้
ไปพัด
ขอบใจขอบใจเด้อให้ห่างให้มีเด้อเด้อ
สาธุผู้ให้พรกับให้ห้างนะมีห้างมีผู้เดียวเขาสิขาทิ่ม
ฉันจะรู้ถึงนี่
ตอนแรกว่าจะไปแจกแถวพูดก็เลยว่าเออเข้าอยู่หน้าบุญพักกินดอกแล้วสิเขาไปในบ้านบัดนี้
มาเอาตับเด็กน้อยเว้ย ตับตับตับ
เยอะ มาเอาผักบง โอ้ยมันคือเว้าง่ายแท้
เอามาแจกวะ
เอาไม่กินซื่อ
ผักบุ้ง
สวยและรวยใจดีด้วย
ๆสองพัด
Thank you ขอบคุณหลายๆ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เขาเห็นกล้องแล้วไปใกล้
เงินเอาบ่เอาบ่ผักบุ้ง
เจ้าคือเป็ดน้องนี่วะ
ผักบุ้งกินบ่ กินแล้วสวยกินแล้วรวยผักบุ้งงามงาม ผักบุ้งเนื้อแหละปลูกให้หน้าเด้ ผักบุ้งแก้ว พัดกระแทกมันกรอบดี
ก็ว่าไปนั่ง
ร้อน เอาให้พัดเอา
แบบนั้นก็เอาได้
เต่าหรือเจป้า
เอา
ถูกได้หน้าบ่
เราปลูกให้นา
ไปเรียนรู้เด้อ
งานนี่คนค่ะ คนนั่นแจกผักบุ้งเดี๋ยวนี้ สิเบิร์ดแล้วพี่น้องสิเบิร์ดแล้วจ้า นะคะ โอ๊ยไปลากเอาจ้า ไปลากมาแจก เมื่อละสองมัดกับชีนะพอดีพัดน้ำหนักพอดีพัดพอดีลวกกิน เขาไม่ได้ที่ลงเย็น
ต้องมองมาละ50 บาทนะ
บุ้งแก้วงาม บริขายแพงเจ้าอื่นเขาขายมัดละ100อันนี้มัดละ50 บาทหนึ่ง เออ
ใครสิเก็บผักเกษตรไปขาย
ก็ได้ไปแลกกัน
ตอนนี้ขายมาเท่าไหร่
เอามาหา
โอ้ขอบคุณจ้า
มีเอื้อย
โอ้ยบ่เอาหลายดอกเอามัดหนึ่งก็พอไปให้ผู้อื่นนำ
มันพอกินบ่มัด
พอแล้วพัดกินมื้อแลง ขอบใจเด้อ
จ้า ผักบุ้งปลูกในเฮือนนั่นแหละ
แม่นเหรอ
ในนา
เออ
นั่นล่ะจ้านะกสิเบิดได้จ้านี่ เดี๋ยวจะมัดสอง สี่เดี๋ยวหกมัดพอดีนะ บางเฮือนเขาเจ้าบ่กินโลกเขาเจ้าก็เอามัดซำพอกินเนาะ แต่เขาก็ให้เฮือนละสองมัดสองมัดพอดีพอดีพัดพอดีลวกนะพี่น้องถ้ามัดเดียวมันก็ พอถึงมัดเดียวมันก็พอกินละไว้กินหลายมื้อนำเนาะ พัดต้ม ผักบุ้งจ้าผักบุ้ง มัดละ5 บาท
มัดละ5 บาท
ขายอยู่ตลาดมัดละ10ผู้ใด
แล้วมาขายมัดละ5 บาท
โอ้ ขายมื้อเช้าขายมันบ่เบิดมันไปซื้อ
เออ
เลยลดราคา5 บาท
แล้วที่ขายยังไม่ได้มัด5 บาท ขายมื้อเช้า
เอามาเงินนี่เห็นจ้าอยู่นี่เออ
ผักบุ้งอย่างบ่ คือกระดอกกระ
ผักบุ้งกระเทย
อันนี้นะ
เออ เบิ่งดีๆ นี่กระเทย
งามเทบอก
ขอบคุณค่ะคนมาแจกบ่งาม
เออ
ของกินแต่ว่าเนาะคนละเงินละสองมัดสองมัดเนาะ
ขอบใจหลายนะเจ๊
เขาชอบปลูกในให้หน้านะเฮือนเลย บ่ได้ดำเข่าใส่ดอกปลูกแต่อันผักบุ้งนี่อย่างเดียวเลย
ขอบใจขอบใจขอบใจ
เงินนี่เงินนี่เงินได้อีกบัด
มันบุคู่รถเงินไปได้เขาไม่เถาเคี้ยวเงินเขาไม่เถาห้องมาแล้ว
เนี่ยมันเบิดแต่เด้นี่เอาเจ้า เอา เดี๋ยวไปทายเกี่ยวกับ เรื่องเงินไผ
ไปได้ไปเถาเคี้ยวเห็นเด้หายได้
ยัง ไม่เท่าเคี้ยวพอดีเนาะพอดีมันเดินกับนึงพอดีผัดเป็นเท่าเคี้ยวเราผู้เดียวแล้วเนาะ
เมนปาดินด้ามัดนึงไม่เถาเคี้ยวมัดนึงเขาบ่หลายคน
มันจะสามารถ
อีกมันนึงก็ไปให้ผู้นึงอีก
ไม่เถาห้องได้หรอบ่ มาแต่ทางใดสั่ง
มานี่ก็มานี่นี่ เฮ้ย
มันจะไปไหนคนหลายคนนี่ เงินเขาโดนดิ
เดินกับ อันนี้ซะเนาะ
เถาห้องมัดนึงกับไอ้โดนท้องมัด
แล้วก็ไม่เท่าเคี้ยวมัดนึงเนาะ
หัวนี้เหลือจากมัดเดี๋ยว
เหลือสามมัด
มันจะสามมัด
เออไอ้เรื่องท้องมัดไปเถาห้องกับเบิดแล้วมันจะเคี้ยวมาแต่ใช้
ฉันบอกว่าไปบ่
เออ ผัดกรอบกรอบเฮาตำเฮาพานแล้วเฮาใส่ตำก็แซ่บแซ่บแล้ว
เออลวกซะก่อนบ่
จะต้องบ่ลวกก็มันกรอบ บ่ได้สีดบ่ได้ใส่ปุ๋ยใส่หยัง เฮาปลูกในนาธรรมดาเออปลูกในนาน่ะข้างน้องแหละ
ธรรมชาติ
มันงาม
มื้อเช้านี่กี่วันก็เก็บไปขาย
พุ่นนะมันพุ่นเนาะมันไม่พุ่นเนาะ
มันก็ไปขาย เก็บไว้สิไปขายมื้อเช้านี่ตลาดนัด แลเก็บแล้ว
มันฝนตก
เอื้อยเขาเหมาเลยแล้วพอดียามมื้อเช้าก็ฝนตกพอดีบ่ได้ไปขายเลย
เออ
พอดีเหมาะเจาะ
เลยเมาแล้วก็มาแจกไป
ก็มาแจกซองเทื่อน่ะคือว่าเนาะในบ้านเนาะ
เออ
มาแจกซองเทื่อเนาะ
มากำลังวันเธอหนึ่งเนาะใช้ทะเลนะ
ไป
ขอบใจขอบใจ
ไปขอบใจหลายนะเจ๊เด้อ
จังไดละ
ไปซื้อซอยบ่จ้าผักบุ้งไปเงินใดก็บ่มีไผซอย บ่มีไผซอยจักดี มีแต่อยากได้พี่ว่าเคยมาแจกเพราะว่าอีกโอ้
เออเคยมาแจกตาแจก
<laughs> เคยถ่าแจก เอาเอ้ยเพิ่นซื้อมาให้แล้ว
เออผมก็เข้าใจหลายๆเออเออเออ
สองมัดเลยหลายคน หลายคน
ให้ร่ำให้รวยให้หั่งให้มีเด้อ
ให้พ่อผัวดีๆผัวรวยๆใหญ่ๆ
เออเออครอบครัวดีๆรวยๆหล่อๆอีก เออ
หลาย หลาย เบิดพอดีจ้าผักบุ้งกับกระตาหนึ่งกับถุงหนึ่งเนาะ หนึ่งกระตาหนึ่งกับถุงหนึ่ง ย้ายไปใส่ ไปอยู่เอา ผักบุ้งไว้ให้ยายลวกกิน ไปเมื่อพี่น้องเบิดพอดีเอาเมื่อทางเนาะ ทางมันนี่เด้ หิวข้าวหิวข้าวมาจะแจกผักบุ้งหิวข้าวพี่น้องเอ้ย ไปตำถั่วกินข้าวนะคะ อันนี้ข้าวอีร้อยป่ะนี่
อืม
โอ้ย โอ้ยมันฮอต โอ้ย อุ่นแกงเห็ด แกงเห็ดนะฮะ อันนี้กับข้าวอาริส อุ่นต่อ ข้าวนั่นเขายังติดอยู่จ้ะยังห่อนอยู่เลย ขนมสองหัวไปจากเนาะ
ห่วง
หนึ่งข้าวได้หลายพี่น้อง มือสองหัวสามหัวนะฮะ เรียบร้อยนะคะ
น้อยมาในถ้วยเขาน้อยมา
ว่าจะภาพถ่ายคลิปก่อน
ตำถั่วก่อนเพียงหิวข้าวจ้า หิวข้าว มื้อเที่ยงได้กินข้าวบ่วะ มื้อเที่ยงเขาได้กินข้าวชู
บ่
บ่ได้กินข้าว
มันจะพูดเยอะ
โอ้กินแม่กินตับข้าวปุ้นลืมข้าวเลยนะ ลืมหอดว่าตัวเองกินข้าวหรือยัง กินตับข้าวปุ้นไปซะลอย
เออ 6 โลช่วยเขายังว่าอีกแล้วเขาได้6 โลเขายังว่า เบิ่งเป็ด มันปุ้ยเนาะเห็ดเบิ่งมันบ่ได้6 โลเขาเบิ่ง มันปุ้ยเขาเบิ่งว่ามันจักเขาอยู่ นักอะไร เจ้าเอ้ยบ่ได้ดอกเบิ่งปุ้ยเป็ดมันก็ตุ้ยย่าง
จอย ตำมักทั่วพี่น้องตำมักทั่ว บ่น่ากินก็ว่าน่ากินเด้อจ้า ส้มลงไปมะนาวลงไป
แน่
ไม่ต้องเปรี้ยวมาก
แน่
ปรุงรสให้แซ่บเนาะใส่น้ำตาลลงไปเพิ่มในเม็ดเลือดซะเป็นไร
ว่าบ่เป็นบาทนี่ ยังหาเจ้าแล้วเอาหายเออเออหน่อย ไม่เท่าจ้ะ
ผงวิเศษเจ้า
เอาไก่สิกินเลยเอาไก่สิกินแล้วนะ
ใส่บลายดอก
มันตกขี้ดินบอกว่าอย่าลูกจกกระปก
แปลกที่เอื้อยแล้วฝากมาให้แซ่บพี่น้อง ใส่หลายก็บ่เค็ม
บอกว่าอย่าลูกเนาะ
ใส่หน่อยก็บ่เค็ม
บอกอย่าเนาะ เอาเอากินข้าว แล้วไปกินข้าวปะลูกปะ หมุนไม่ใหญ่เอาพายวิดีโอออกมาปะ ปะ
จาง มันไม่เค็มต้องใส่น้ำปลา
กินข้าวแล้วลูกนะ
มันจะขาเป็นขาไก่
มามาพี่น้องกินข้าวแลงนำกัน
ไปยายเบิดพ่อกินนะ แล้วตีว่าชงล่างบ่แล้วตีว่าเบิ่ง บ่แล้วมันล่างโชว์แล้วก็ยังอยู่ว่าล่าง
กินข้าวนำกันเนาะ ของหมัก นางหมักก็คือตำถั่ว กินได้ทุกคาบ จะเป็นช่วงเช้าช่วงเที่ยงช่วงแลง ตำถั่วหรือตำแตงประมาณ ข้าวเหนียวร้อนๆมาจะมา หิวนะ พระเจ้า กำลังคั่วเป็ดคั่วไก่ เขาคืออยากแข็งๆ จะครบรอบเกี่ยวข้าวแล้วเขาอยากแข็งๆ คือว่าเยอะใส่น้ำปลาคือจะง่ายจัง ตารางขาเป็ดนะ ต้องใส่ต้มเป็ด พี่น้องจ๋ามาแล้วพาจากกันจ้าก่อนขอบคุณทุกไม่ขอบคุณทุกกำลังใจไปแล้วเลยจ้าค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ครับเด็กหน่อยอาจจะไปใส่เบ็ดน้ำเด็กหน่อย ลงไปปิกนิกครั้งหน้า